สวัสดีค่ะ มาดูคิ้วผู้ชายนะคะ อ่ะ คิ้วผู้ชายหลังจากทำไปแล้วนะคะ เราจะเห็นเลยนะคะเราก็มาวัดอีกครั้งหนึ่งเนาะ สไตล์อาจารย์ก็คือสไตล์ครูนี่แหละอ่ะ ห่างจากตรงนี้ไม่ได้หรอกอ่ะมาวัดกัน
อยากสวยไหม
ตรงกลางแบ่งซ้ายแบ่งขวาออกมา
อยากสวยต้อง
เราจะรู้ซ้ายกับขวานะคะ จะวัด อาจารย์วัดด้วยตาอาจารย์นี่แหละนะคะ ถ้าเป็นนักเรียนแล้วต้องวัดด้วยไม้บรรทัดเนาะ อ่ะ เสร็จปั๊บมาดูกันว่าตรงนี้ติดไม่ติด มองรวมๆนะคะ 4 6มองรวมๆนะคะ มองรวมๆหล่อ
กันคิ้วค่ะกันคิ้ว
โอเคแล้วตอนนี้มันยังไม่โอเคใจอาจารย์นี่แหละ คือดีมากตอนนี้แต่ว่ามันยังขาดดีไหมตรงนี้เปรียบปลายหางคิ้วอันนี้มงกุฎคิ้วเนี่ยเส้นที่ใหญ่ที่สูงที่สุดคือเส้นนี้นะคะ เส้นที่สูงเส้นนี้ยังไม่ติดเนี่ยค่ะพอมันเป็นเส้นสปายมาแบบนี้ เห็นสปายเนี่ยมาอย่างนี้ ต้องมีเส้นนี้ลงมาค่ะ เพิ่มเส้นนี้ เพิ่มเส้นนี้เส้นนี้มา เพิ่มเส้นนี้นะคะยังไม่หมดยังไม่เสร็จ
กินกัน
ประมาณนี้นะคะ มันยังไม่ได้ เสร็จปุ๊บ ตัวนี้โค้งกับ ตัวนี้ยังไม่ได้
อยากสวยก็ต้องทนนะจ๊ะ อ้วนดำ
นะคะประมาณนี้นะคะ ต้องดูว่าตัวนี้มันหายไป
ทนไม่ไหวใช่ไหม ทนไม่ไหวหยุด ทนไหวหยุด แต่ว่าทำใหม่
พยาชาตรงพื้นผิวเขาได้อยู่ เดี๋ยวอาจารย์จิกช่วยเอาใส่กัน
แค่นี้ก็มาเจ็บ
ปล่อยมาอย่างนี้ได้นะคะ
ใส่ยาชายังเจ็บเลย
ลูกเธอร้อง
ลูกเธอร้อง บ้องบ้องอ่ะโอเค มาดูนะคะ
มองไม่เห็นใคร
ปกติคนไม่ค่อยเจ็บนะ ปกติเขาไม่เจ็บเลยนะ
โอเคมานี้นะคะ
ถ้าเราทำ ได้นะ
เราจะรู้เลยว่าตรงนี้เส้นนี้เส้นมงกุฎแตะลงไป
เราทำเสร็จแล้วใช่ไหมคะ
เบาๆแตะลงไปเรียงๆกันเลยค่ะ
ตึงมากคือ
อืม
เห็นไหม มันไม่ได้มีอะไรยุ่งยากนะ
เติมเส้น
มีดง่ายสุดละ ครบ พอเรางานมองงานขาดนะมันจะง่าย
ลบ
นวดลงไป บางคนงงว่าทำอะไร
ไปถึงหูค่ะ
คือมันจะเห็นแล้วมันจะเข้าใจเองเข้าใจไหมคะมันทำจนชินอ่ะ มันจะรู้ว่าอ๋อมันขาดตรงนี้มันเหลือตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เสร็จปั๊บเราดูปุ๊บเมื่อกี้มันติดกินไป3เส้นเห็นไหมคะ เห็นไหมเห็นเส้นไหมคะ
เห็นค่ะ
เห็นเส้นไหมเนี่ยเห็นไหมเส้นติดละแต่ปุ๊บเราดูว่าติดแล้วปุ๊บเอาสีหมักเข้าไปค่ะ สีหมักเข้าไปเลยทางแพ้เลยค่ะสีหมักเข้าไป นะคะติดบางทีตักเข้าไปค่ะ เสร็จปุ๊บมาข้างนี้ค่ะหมักไว้อย่างนี้แหละค่ะ มาข้างนี้นะคะ
มงกุฎ
แค่นี้ค่ะ เราจะเห็นเส้นที่มันจะทำเลย แต่ถ้าถือว่าคนมองงานไม่ออกก็จะงงว่าทำอะไร ลูกสาวลูกสาว
ชัดมาก
ชัดมาก เรียกร้องหาแม่แล้วนั่น เช็ดค่ะเช็ดดู เราเช็คงานดูอีกทีหนึ่งนะคะ เราจะหมักสีปุ๊บเนี่ยแล้วสีมันจะเข้าไปในผิวคนเลย เห็นไหมเมื่อกี้มันยังไม่แน่นเห็นไหมเส้นนี้เส้นแน่นแล้วเห็นไหม
นะ
เห็นไหม
ใช่
เส้นเริ่มแน่นแล้วเห็นไหมคะพอเราคิดว่าเราได้เสร็จปั๊บแล้วเนี่ยได้เส้นแล้วเนี่ยเราเซาะเส้นอีกทีหนึ่งก็ได้ เราเซาะเส้นอีกทีหนึ่ง
ซอเส้นก็คือการลงเส้นเดิม
เส้นที่เดิมเอาสีลงไปเส้นที่เดิม แรกเซาะเส้น นวดนวดนวดตรงนี้ติดไหม เราเอามือคลี่เส้นขึ้นอย่างนี้นะคะ
อันนี้นะ
เห็นเส้นเดิมเนี่ยมันจะเห็นเส้นเดิมเราก็เดินกลับมา
ตามเส้นที่เดินนะเพราะตรงนี้มันตัวมันนิ่มไปนะ
เนี่ย มันจะมีเส้นเดิมเลยเอามีดกรีดมันจะเข้าร่องเดิมเลย
เดี๋ยว
เห็นไหมคะมันจะเข้าร่องเดิมเป๊ะๆเลย
เสร็จแล้วค่อยเดี๋ยวค่อยไปปิด
จะเข้าร่องเดิมเป๊ะๆเลยค่ะ
เดี๋ยว สะบัดไว้ถึงเส้นนี้
นวดลงไปทางแผลนะคะนวดลงไปเลยค่ะ
ถ้าไม่งั้นอ่ะ
ทางแผลนวดลงไปเลยทางแผลนวดลงไปเลย
หนูมันห่าง สะบัดมาแล้วลูก
โอเค
ไม่ถึงตรงนี้
ทางแผลนวดลงไปเลยนะคะ
อืม
ข้างนี้นะคะ โอ้ย
อ๋อตรงไหนลูก อ๋อเหรอ อ๋อโอเค
อืม ชัด
เส้นมันจะชัดขึ้นค่ะ เส้นมันชัดขึ้นเลยค่ะ เนี่ยเซาะลงไปที่เดิมค่ะ เซาะให้เป็นที่เดิมค่ะที่เดิมเลยค่ะ เซาะให้เป็นที่เดิมนะคะ นวดได้เนี่ยคือเซาะให้เป็นที่เดิม เซาะลงไปนิดนึงมันจะเข้าไปแน่นๆกว่าเดิม เสร็จปุ๊บพอข้างบนปุ๊บข้างล่างเนี่ยถามว่าบางท่านสมมติว่าคนไม่เคยทำงานนะจะดูไม่ออกแต่จะเห็นเห็นไหมมันจะเป็นเส้นเดิมไหม
แปรงคิ้วเหรอได้
เป็นรอยเดิมนี่เขาเรียกว่าซอเส้นอาจารย์แชทไปครั้งหนึ่งแล้ว
ลากขา
ทำไว้ครั้งหนึ่งแล้ว ท่านผู้ชายจะเห็นแบบ ชัดมากนี่ขนคิ้วเขาเยอะก็โอเค ทางนี้เลยค่ะทางแผลแล้วอัดสีเข้าไปอย่างนี้เลย ทางแผลแล้วอัดสีลงไปเลย ทางแผลแล้วอัดสีไปเลย
หาอะไรลูก นี่ค่ะของน้อง
มีดกันคิ้วค่ะ
น้องอยากไป น้องอยากไป ไปเอาข้างนอกรถมาอยู่ริมสุดเลย
เราต้องนวดสีให้แน่นนะคะ
ได้ได้ได้
นวดลงไปนวดเบาๆอย่านวดแรงมันเส้นมันจะแตก นวดพอประมาณ ถ้านวดแรงเส้นแตกนะคะก็ลูดไปลูดมา แป๊บนึงค่ะ เนี่ยทำง่ายๆแค่นี้ไม่ได้ยุ่งยากแล้วเช็ดค่ะ เช็ดไปแล้วเช็ดกลับนะเช็ดไปแล้วเช็ดกลับ
อาจารย์ถ้าเป็นคิ้วผู้ชาย ฝรั่ง
ฝรั่ง ก็ดูเป็นเคสไปเคส
คาราเมล
ก็ต้องดูว่าผิวเขาผิวอะไร ฝรั่งแบบไหน เห็นไหมคะดูออกไหมคะว่าสักคิ้วเนี่ยเห็นไหม
อ่า
ดูเส้นเห็นไหมคะ เนี่ยเราเติมเส้นนะดูไม่ออกเลยเห็นไหมคะเพราะเมื่อกี้เส้นมันสั้นนะมันสั้นมันขาด เห็นไหมเห็นไหมเส้นเนี่ยมีเส้นเห็นไหมนะคะเห็นไหม
เห็นค่ะชัดเลยค่ะ
เห็นเส้นไหม นี่เห็นไหมเนี่ย
อืม
เราต้องแซมอย่างเงี้ยค่ะ แต่บางคนมองไม่เห็นว่าอาจารย์เสียบไปเล่นไม่ได้เล่นนะเนี่ยเสียบจริงๆจังนะเนี่ยแต่เราชินมือจนเราเดาออกอ่ะ เราเดาเรารู้เลยว่าอ๋อนี่มันขาดนี่มันขาดตอนนี้คนดึงลงดึงเข้ามาดูข้างล่าง เห็นไหมเส้นข้างล่างไหม อุ้ย เจ๊อ๋อให้ดูก็เดินหนี ในเส้นข้างล่างเนี่ยอาจารย์กรีดไว้เห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเนี่ย
อ่า
เส้นมีนะคะเนี่ยเห็นไหม
อืมมีเส้น
กรีดไว้แล้วเนี่ยไม่ใช่ไม่กรีดนะที่กรีดปุ๊บปุ๊บปุ๊บเมื่อกี้ไม่ให้มันเล่นเห็นไหม
ใช่ใช่เกตอืม
กรีดทั้งนั้นเลยเส้นทั้งนั้นเลยเห็นไหมเนี่ยดึงขนกิ่งออกมาเนี่ยเส้นทั้งนั้นเลยนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องมีการแซมเส้น ให้รู้ว่าเป็นเส้น
อ๋อ
นะเส้นน่ะมันมีแล้วทำได้จริง ไม่ใช่มโนทำนะเห็นไหม สวยเลยเห็นไหมคะทีนี้โอเคเลยมาทางนี้บ้าง นี่คือเสร็จแล้วเพราะมันหางมันไม่มีเมื่อกี้หางเขาอะ หางมัน
อ่า
หางมันกุดใช่ พอว่าทำไปปุ๊บหางไม่ค่อยติด พอหางไม่ค่อยติดปุ๊บเราก็ต้องมาแซมที่หางนะเห็นไหมข้างนี้เห็นไหมหางกุดไหมได้เส้นหลักเลยไหมคะได้เส้นหลักเห็นไหมเนี่ย แต่ยังไม่ซีแซมเพราะว่ามันยังจางอยู่เห็นไหมตัวนี้เข้มตัวนี้จางมาแซมให้มันติดทีเนี้ย ทำให้มันได้ข้างเหมือนข้างนู้นมาแซมให้มันติดทีเนี้ย ดึงออกค่ะเรามาดูเส้น เรามาเซาะเส้นนะคะเส้นเซาะเส้นเก่า เห็นมันมีเส้นเห็นไหมคะเนี่ย ที่เราสักเมื่อกี้แหละเห็นไหมมีเส้นทุกเส้นเลยเห็นไหมคะ เนี่ยนวดลงไป มันมีเส้นทุกเส้นนะคะนวดลงไป นวดลงไปเสร็จปุ๊บเช็ด ติดหรือยังถูไปถูกลับถูไปถูกลับ เส้นถี่ขึ้นไหมถี่ไหมคะถี่ขึ้น
อืม
แล้วเส้นติดตรงนี้เสร็จติดแล้วนะเสร็จแซมมันค่ะแซมเส้นซอกซอกมันเห็นไหม เส้นซอกซอกซอกเส้นมา
โตผู้ชายใส่ผู้ชาย
นะคะ เริ่มมีเงาเห็นไหมคะเพราะว่านี่มันมีอะไรคะมันไม่มีขน
อืม มีขนไม่มีขน
พอไม่มีขนเราเสริมเงาเข้าไปโดยการใช้กรีดเส้นข้างๆกันให้แน่นขึ้นมาหมักไว้
ข้าง
ดูข้างนี้ติดไหมเนี่ยตอนอาจารย์กรีดไว้เห็นไหมเนี่ยเห็นเส้นไหม เนี่ยเส้นหมดเลยเห็นไหมเนี่ยเส้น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 ไม่ได้เดาทำนะบางทีเห็นว่าจะไปทำไวแต่ว่า ไม่ได้เดานะเนี่ยอาจารย์มีหลักการอาจารย์อยู่นะนี่เห็นไหมเนี่ย มันจะไปที่ร่องเดิมเห็นไหมคะ ก็แบกร่องใหม่ให้เพื่อนเป็น hair stroke มันอยู่ที่ว่าคนทำบ่อยแค่ไหน รู้วิธีทำแค่ไหนมือนิ่งแค่ไหนนะคะ เสร็จปุ๊บเช็ด
อืม
นะเห็นไหมเข้มขึ้นมาแล้วเห็นไหม ดูเงาเข้มยังเข้มขึ้นมานิดนึงแล้วเห็นไหมคะเนี่ยเห็นไหมตรงเนี้ย
ค่ะ ใช่ค่ะไม่ขาดแล้วค่ะ
เพราะเมื่อกี้เนี่ยมันขาดเมื่อกี้มันขาดดูตรงนู้นสิคะคุณจะไปดูตรงนี้ถ้างั้นคุณก็ไลฟ์แล้วแบบมันไม่ประโยชน์ก็กลับไปแกว่งตรงเท้าให้นกเฉยเลย
ไม่เห็นอยู่
ต้องทำอย่างนี้ค่ะต้องไลฟ์ตรงนี้นะ เพราะมันต้องสงสารคนดูมันเขาก็จะดูเขาอยากดูเหมือนกันนะพอเราแกว่งเพจแล้วบางทีเขาก็บ่น ถ้าไลฟ์อย่างนี้ไม่ต้องไลฟ์หรอกค่ะประมาณเนี้ยประจำ คุณไลฟ์อย่างนี้คุณไม่ต้องไลฟ์หรอก งั้นเสียลมดู
ติดใครบอกเลย
ติดใครไม่รู้
แม่เป๊ก
ติดใครเออ
แม่เป๊กลูกแม่เป๊กเหมือนแม่เป๊กนั่นแหละ เห็นไหมกรีดมาเห็นไหมเราได้แล้วตรงนี้มันท้องมันเว้าเห็นไหม ท้องคิ้วเว้าเราก็ลงไปนวดลงไป สิ่งที่จะต้องก็คือตรงนี้เนี่ยอีกทีหนึ่ง เห็นไหมแบกตรงนี้เห็นไหมคะเห็นไหมคะเห็นไหม มันไม่เข้มเห็นไหมแบกเข้าไป เห็นไหมเนี่ย ผู้ชายมันไม่ได้มันไม่หยุดตรงผู้หญิงนะผู้ชายตรงนี้มันแค่นี้แต่อันนี้ยาวมาอย่างนี้ได้เพราะตรงนี้มันไม่มีขน
อืม
ได้แล้วเสร็จปุ๊บนวดลงไปเลยค่ะพอแล้วอันนี้ก็ติดชัวร์ 100% พอเราย้ำถึง3 รอบในวันนั้นแล้วเนี่ยพอได้ติด 100% ค่ะติดแน่นอน ทางแพ้แล้วนวดเบาๆนะ เสร็จปั๊บดูข้างนี้เป็นไงคะ ข้างนี้โอเคแล้วข้างนี้เพราะว่าขนข้างนี้หนาวข้างนู้น
ขนหนา
หนาวข้างนู้นเห็นไหมคะดูไม่ออกเลยว่าเราสักคิ้วเนี่ย ดูไม่ออกเลยเนี่ยดูยังไงก็ไม่ออกเนี่ย
ใช่ไม่ออก
ไม่ใช่ไปดูแบบโห มอง3 กิโลว่าสักคิ้ว
เมื่อกี้มาใหม่ๆพ่อมาทำอะไรอ่ะ พ่อสักคิ้วสักตรงไหนอะยังนึกอยู่เลย
เห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเป็นเส้นทุกเส้นเลยมันมีเส้นหมดเลยพี่เป๊ก
มันเหมือนใช่ค่ะ
นี่มีเส้นหมดเลย
แต่ว่าไอ้คิ้วหนา
เพราะว่าคิ้วเขาหายตรงหางเขาหายเขาหนาแค่ตรงกลาง
อืม
เพราะฉะนั้นเราเวลาสักคิ้วไม่ไปสักทุกเส้นไม่ใช่นะเอาแค่ขาดหายไป
เป็นการเติมนะคะ
เติมเส้นที่ขาดหายไป ไม่ทำทุกเส้นนะคะไม่ใช่ เนี่ย
ใช่
นี่ค่ะพอกรีดแล้วก็หมักลงไปเลยค่ะ ใช้นิ้วนะคะหมักลงไปเลย ติดแล้วค่ะเนี่ยติดแล้ว ติดแล้วค่ะ นี่ค่ะติดแล้วโอเคแล้ว นี่หมักไว้เลยค่ะติดเข้าไว้เสร็จปุ๊บใส่ต่อไปนะใส่ฟิกสี ขอฟิกเลยพี่เป๊กฟิกสี ฟิกวิ่ง วิ่งบอกตัวเองด้วย no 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 ฟิกสี ถ้าสีคิ้วผู้ชายต้องใช้ฟิกสีอัดเข้าไป ลายเส้นน่ะต้องใช้ฟิกสีเลยแหละค่ะ
อืม
ให้สีมันอัดเข้าไปในร่องแผลให้ดี มันจะล็อกสีที่เป็นฟิกสี color lock นะคะ color lock ต้องล็อกสีบอกเลยถ้าเราคิดมันติดแล้วเนี่ยล็อกสีเข้าไปเลยค่ะ วันนี้เป็นงานเติมผู้ชายสองคนเป็นงานเติมเลย มาแบบไม่ได้นัดหมายนะคะผู้ชายสองคน เติมสีให้เห็นมันลายเส้นพอดีเลย เห็นไหมคะธรรมชาติมากๆทีนี้เอาฟิกสี color lock ใส่เข้าไปนะคะเราจะมีฟิกสี color lock ใส่เข้าไปค่ะเดี๋ยวรอแป๊บนึงค่ะ ก็อัดไว้แล้วก็ wrap ไว้สัก 2-3 นาทีก็เช็ดออกก็จบค่ะไม่มีอะไร
ใส่พริกสีแล้วรอ2
เร็ว
นาที
ไม่จะเตรียมเนี่ยใส่ล้างมือเราอย่างนี้ก็ได้นะคะนิดนึงอย่างนี้ให้ประมาณนี้นะคะ
อ๋อ
แตะเข้าไปค่ะ ตัวนี้เป็นการล็อกสีเนี่ยค่ะ
ไหนแล้วอ่ะ
เป็น color lock ตัวล็อกสีนะคะ ตัวล็อกสีเนี่ยค่ะ ตัวนี้ถ้าใครผิวมันผิวสเตียรอยด์ต้องใช้ค่ะ color lock ไม่มีไม่ได้ค่ะตัวนี้มันเป็นตัวเจลล็อกสี ค่ะ ใครติดยากผิวลายเส้นอะไรอย่างเงี้ยต้องล็อกไว้เลยค่ะแล้วก็ wrap นะคะ wrap ตามนะคะนี่ก็ติดแน่นอน wrap ประมาณกี่นาทีคะ
สองถึง
10 นาที ประมาณ10นาทีถึงครึ่งชั่วโมงได้เลยไม่เป็นไรค่ะ
อ๋อ
ถ้าจะให้ดีมันลายเส้นต้องประมาณ10นาที up นะคะโอเคค่ะถ้าใครนะคะอยากจะดูเดี๋ยวอาจารย์ทำเป็นภาพ before and after ลงเพจให้นะคะขอบคุณค่ะใครอยากเรียนหรือสักคิ้วผู้หญิงผู้ชายทักเข้ามาได้นะคะสวัสดีค่ะ